ครับ สวัสดีครับ ผมปรีชานะครับจากช่องขายที่ดูที่คอมนะครับ วันนี้ผมมาลงพื้นที่นะครับ ที่ตำบลดงบังอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ ที่ดินผืนนี้ครับมีทั้งหมด ยี่สิบแปด ไร่นะครับ ติดถนนลาดยางเส้นนี้เลยครับ แล้วก็เข้าไปข้างในนะครับ เป็นรูปเป็นรูปถุงเงินถุงทองนี่นะครับนะครับ คือด้านหน้าตั้งแต่เสานั้นครับนะครับ ไปถึงตรงนู้นประมาณสัก ประมาณสักสามสิบเมตรนะครับสามสิบ สามสิบเมตรครับประมาณนี้ครับยี่สิบกว่าเมตรสามสิบเมตร เข้าไปข้างในนะครับนี่คือข้างในนะครับ ข้างในก็จะเป็นพื้นที่พื้นที่สวนนะครับ เนี่ย เห็นไหมเห็นดินไหมแล้วก็มีต้นมงต้นไม้เพียบ อ่า นี่ฮะ มีไฟฟ้าอยู่หน้าที่เลยนะครับนะครับ นี่ ที่ดินก็เนี้ยอย่างที่เห็นครับ มีทั้งที่ต่ำและก็ที่สูงด้วยนะครับ คละกันไปนะครับเนี่ย เนี่ย แปลงนี้นะครับยี่สิบอ่ายี่สิบแปดไร่ ขายในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับ คันๆนั้นก็เขาปลูกเออเป็น อ่าเขาเรียกว่าไงนะ เอ่อต้นสักนะครับ มันจะมีพรมเขตแดนหมดแล้วครับ มีการรังวัดหมดแล้วนะครับนี่ฮะ ยาวไปนู่นแหละครับ ไกลๆนู่นแหละครับ อ่า เนี่ยมีเพื่อนบ้านครับ หน้าบ้านเราก็มีเพื่อนบ้านครับ มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้าโซลาร์ทรงโซลาร์เซลล์อยู่หน้าที่ ไฟฟ้าสามเฟสไหม สามเฟสด้วยนะครับ หน้าที่ครับนี่ครับ มีครบเลย ไฟฟ้ามีทางเข้าออกสะดวกนะครับ นี่ฮะ ห่างมาจากถนนสุวรรณสอนมาประมาณสัก สามกิโลนะครับ อ่านี่ฮะ ตรงไปนี้ก็ไปออกอ่าสีมหาโพธิ์อะไรได้หมดครับจะมีเพื่อนบ้านอยู่กับศาลาประชาคมครับ อ่าบ้านตมหมู่สองนะครับประจันตคามนี่ครับมีเพื่อนบ้านเยอะเลย นะครับ นี่คือ อ่าสถานที่อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ผมอยากจะนำเสนอเหลือเกินนะครับ ว่าลองดูนะครับ ใครที่ต้องการเอามาซื้อเก็บไว้นะครับติดถนนลาดยางเส้นนี้ ราคาแค่หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทเท่านั้นนะครับ มันไม่แพงแน่ ต่อรองได้นะครับนะครับยี่สิบแปดไร่นะครับนี่ฮะ ฝากเพื่อนๆพิจารณาหน่อยครับปรีชาสังหาครับขอบคุณมากครับ